วันนี้ ฟอร์ด แรปเตอร์ เข้ามาทำอะไร เราจะใส่ชุดไหนให้ลูกค้ามาชมกันครับ แตรดับเพลิงอเมริกาติดบนรถกระบะฟอร์ด แรปเตอร์ อันนี้นะครับเป็นผลงานจากร้านแมนแตรลมครับ ได้เป็นชุดถังอลูมิเนียมแล้วก็ปั๊ม 2 สูบนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของที่ร้านแมนแตรลมนะครับ แล้วมาจับคู่กับแตรนะครับ มาจากอเมริกานะ อันนี้แตรเป็นแตรของพี่ชายนำมาเองครับ วันนี้ใส่ 2 ตัวเลยนะ ให้ดูกันใกล้ๆ เรายึดให้ลูกค้าแบบไหนนะครับนะ แน่นอนครับเราขันน็อตให้อย่างดีครับ แล้วก็ใส่โซลินอยด์นะครับ ฝั่งละ 1 ตัว เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดปั๊มกัน ชุดปั๊มลมเราใช้เป็นปั๊ม 2 สูบตัวท็อปของร้านแมนแตรลมครับ ปั่นเร็วแน่นอนครับ แล้วก็เราทำฐานให้นะครับ การันตีในเรื่องของความแข็งแรง ซึ่งตอนนี้วางอยู่บนหลังคาของรถพี่ชายครับ ถังเป็นถัง 20 ลิตร อลูมิเนียม ถังชุดนี้ก็คือทางร้านแมนแตรลมออกแบบนะครับ ให้เข้ากับรถกระบะทุกชนิดเลย ฝั่งนี้วางเป็นตัว safety valve แล้วก็ข้อต่อดูข้อต่อที่ผมให้นะ เหล็กทุกจุดครับนะ เป็นเลสเป็นเหล็กทุกจุดครับ แน่นอนครับ ใช้งานไปยาวๆนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน ข้างล่างนี้เอาไว้เดนน้ำเนาะเนี่ยเอาไว้เปิดลม เปิดน้ำนะครับ น้ำเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันเสียหาย เพราะฉะนั้นระบบน้ำของร้านแมนแตรลมการันตีครับ เราทำให้อย่างดีแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดนถัง หรือว่าเราจะเดนโดยระบบตัดอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะพามาดู ตอนนี้ผมเปิดปั๊มเรียบร้อยครับ สำหรับเสียงปั๊มจะดังประมาณนี้ครับ ระบบเดนตัดอัตโนมัตินะครับเขาทำงานกันยังไง อย่างแรกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์นะครับที่เราใช้ระบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวตัดลมอัตโนมัตินะครับ แบบตั้งได้นะครับ แล้วก็นี่ครับตัวดักน้ำนะเขาจะดักน้ำจากปั๊มนะครับ ก่อนที่จะเข้าถังนะครับนะ ก็แล้วก็ก่อนเข้าถังจะมีตัวกระลมย้อนกลับตรงนี้ ระหว่างนี้ก่อนที่เขาจะตัดลมเนี่ยนะครับเขาจะ ทำแรงดันเข้าไปในถังนะครับ ให้ได้ 150 เมื่อได้ 150 แล้วเขาจะดูดน้ำจากกระบอกนี้ มาทิ้งที่ตัวตัดลมอัตโนมัติตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เวลาตัดลมอัตโนมัตินะครับเขาจะดูดน้ำมาทิ้งแบบไหน ชมนะ รอดูน้ำจากตรงนี้ครับ น้ำจากกระบอกครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องดูแลมากมายกับชุดนี้ เพียงแค่ทำความสะอาดแค่นั้นก็พอครับ สักเดือน 2 เดือนเนาะ ค่อยมาเปิดตัวนี้ดูเนี่ย อันนี้คือตัวเดนน้ำที่ถังเนาะ เปิดแค่น้อยๆพอ ถ้าน้ำออกนะครับ ปล่อยน้ำให้มันหมดก่อน แล้วค่อยปิดนะครับ ไม่ต้องเปิดให้สุดก็ได้ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดคอปเปอร์ พามาดูชัดๆ อันนี้คือชุดคอปเปอร์ครับ พี่ๆสามารถเอาลมจากถังลมเนี่ยนะครับ มาใช้เป่ากอง เติมยางลมรถ ยิงบล็อกลมได้นะครับ วันนี้ครับแรปเตอร์นะครับนะ พี่เป็นพี่อาสากู้ภัยนะครับ มาจากเมืองปทุมนะ โอ้โห ใจมากๆ อันนี้คือแตรนะครับ แตรด่วนอเมริกานะ เสียงเป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาชม อันนี้คือสวิตช์ครับ เป็นสวิตช์มากับคู่ตัวรถเนาะ ถ้าเราเปิด on แบบนี้นะครับตัวหนังสือสีส้มอย่างนี้จะเป็นแตรด่วนพร้อมกับปั๊มนะครับ แต่ถ้าเราปิดแบบนี้ก็จะเป็นแตรธรรมดาเนาะ ถ้าพี่ๆอยากได้งานสวยๆแบบนี้ นะ อยากได้งานสวยๆ งานพรีเมียมแบบนี้ ก็ให้นึกถึงร้านแมนแตรลมนะครับ ขอบคุณพี่ชายที่ไว้ใจนะครับ มาจากปทุมธานีเลย ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าใครอยากมาหาแมนแตรลมพิมพ์ว่าแมนแตรลมในแผนที่ก็จะเจอแผนที่แมนแตรลมครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ